สวัสดีครับวันนี้เราจะพาน้องๆมาเล่นเบเบโชว์กันนะครับ
ตับ
มีน้องโปรโมทมาโปรดแล้วก็พี่ปั้น แล้วก็จะมีคนหนึ่งเข้ามาด้วยนะครับอ่าสุดนี่คือปกป้องนะครับผมเขาจะมาเล่นนะครับเอาโอเค เราไปเริ่มกันเลยนะครับอ่ะ พี่เบเบ เอาเอาไปพี่โปรด
พี่บอลเป็นบอส
อู้บอสเลยเหรอ
ใช่
มีของพี่ปั้นจะมีตัวโหดๆของพระเอกด้วยนะนี่
พระเอกเหรอ
พี่ชูดไปไหนล่ะ มา พี่ปั้นจะใช้รุ่นนี้เลยนะทุกคน อันนี้เสมอกันนะทุกคน
ไป
เอาใหม่นะทุกคน
อ่าฮ่า
มา ต่อไปพี่ว่าจะแข่งกับน้องปกป้องก่อนเลยนะ พี่โปรดกับโปรโมทนะอย่าพึ่งนะคะโอเคไหมครับโอเคมาบอสอย่าพึ่งนะที่ทวงโกชุด อันนี้พี่ปั้นแพ้นั่นเองนะครับผมของน้องปกป้องชนะนั่นเอง
พี่บอลเป็นบอส
มา
อืมอืม
บอสแข่งกับน้องโปรโมทนะ
เนี่ยบาบาเป๊กบอแซก
มา เอาลุกจับ
บาป๊อก
ที่ทวงโก
บาเป๊ก
ชุด
นี่ พี่บอส พี่ผมแพ้ครับผม
อันนี้คือน้องโปรโมทชนะพี่โปรดแพ้นะคะเอาใหม่เลยต่อไป
เฮ้ บอ โปรโมชั่น
พี่ปั้นจะใช้รุ่นนี้นะทุกคนเคยเห็นไหมครับ
ป้าบอ โปรโมชนะเลยนะก็จะดูตัวเถอะ
รุ่นนี้ ใครไม่เคยเห็นกดหนึ่งใครเคยเห็นกดสองนะทุกคน
โปรโมครับ เมื่อกี้โปรโม แล้วก็สีฟ้าลงอ่ะนะโปรโมชนะคนเลย ได้เลย
มาที่ทวงโกชุด
โอ้โห อย่าเพื่อนลงนะ
พึ่งอย่าพึ่งอันนี้ยิ่งมันอยู่นะทุกคนรุ่นนี้จากซอสแบ็คแข่งกับไม่รู้ว่าชื่อรุ่นอะไร
พี่ป้าแพ้ครับผม
พระเอกชนะนั่นเองนะทุกคน
ป้าลงลง
อุ้ยเฮ้ย
เย
พี่โปรดช้นะนะครับอันนี้น้องโปรโมทแพ้มาก ที่ทวงโก ชุด
นะครับ
เอาไปเอาไปเอาไป อันนี้เอาใหม่นะทุกคนเมื่อกี้น้องผมก็ผิดพลาดไปหน่อยนิดนึง มาเลย
ครับผมแพ้ครับผมโปรโมชนะอืม
โอ้เอาไป
โปรชนะครับผม อืมนะ
ต่อไป
อันนั้นอยู่ ไป ข้าง
อันนี้ครับจะเป็นรุ่นแต่พระเอกเลยนะพระเอกสองตัวครับ
โอ้โห เราไม่อยากตัวตัว
อย่าพึ่งนะ
จะขึ้นลงนะ เราไม่อยากตัวตัว แม่เราไม่อยากตัว
พระเอกชนะนั่นเองทุกคน
ครับพาน้องไปนั่งเล่นหน่อยลูก
ดีไป ป้าไป
ที่ทวงโกชุด อย่าพึ่งนะมันมันอยู่
อ่ะฮะ เดี๋ยวไปเร็ว ตาสองตัวเลย โอเค
เย้พี่โอเคอันนี้คือเสมอกันนะหนึ่งต่อหนึ่งแล้ว
พี่โบคณะ พี่โบคณะ พี่โบคณะ
เนี่ยเอาโปรโมทลงครับโปรโมทลงลงโปรโมทลง
โอเคโอเค อะดู อะดูเอง พี่โบพี่โบ น่าเย้พี่โบ
พี่ป้อนแข่งกลับมาโปรดก่อนเลย
อ่า
อีทวงสองศูนย์ พี่ป้อนชนะนั่นเองครับ
เย้
อ่าต่อไปน้องโปรโมทแข่งกับปกป้องนะครับ พี่โปรอย่าเพิ่งลงนะ โอเคไหมโอเค
ปุ๊บป้าตั้งไม่แดงด้วยอ่ะ
ลง ดังซอสเบคแข่งกับดังดังซอสเบคเหมือนกันนะทุกคน
โอ้ย